ในปีนี้นะคะ quarter นี้เนี่ยเราจะได้ยินคำนี้ค่ะหนี้เสียยึดบ้านตกงานข่าวเนี่ยประโคมกันเรื่องนี้มากเลยนะคะ ในไตรมาสที่1นะคะหนี้เสียพุ่งไป 6.4 หมื่นล้านค่ะ โดยเฉพาะเป็นการจับจ่ายใช้สอยของ Gen X Gen Y นะคะ สมมติว่าใครเนี่ยอยากจะกู้ซื้อบ้านนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยดันติดภาระหนี้จะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านใหม่ refinance ไม่ว่าจะเป็นบัตรเป็นรถเป็นอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราจ่ายล่าช้าเนี่ยจะเป็นปัญหามากๆ แล้วเราจะก้าวต่อไปได้ยากมากค่ะเป็นคำถามของน้องนะคะ น้องถามมาว่าพี่ครับผมติดเครดิตบูโรนะคะตอนนี้เนี่ยยอดเหลือไม่เยอะนะ มีธนาคารไหนที่รองรับตรงนี้บ้างนะคะ คืออยากจะรวมหนี้เป็นที่เดียวกันแล้วจ่ายทีเดียว เราเนี่ยติดเครดิตบูโร ปกติแล้วการติดเครดิตบูโรเนี่ยเราจะต้องไปเคลียร์ก่อนนะคะ จะไม่สามารถแบบว่าติดตรงนี้แล้วไปต่อได้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้ เคลียร์ให้เราสะอาดก่อนนะคะ และทิ้งระยะเวลาแล้วเราถึงจะก้าวต่อไปได้นะคะ แต่ถ้าเราเดินต่อไม่ได้จริงๆนะคะ คือข้อมูลที่มาจากของแบงก์ม่วงนะคะอันนี้สุดท้ายแล้วนะว่าเราจะมี solution แบบไหนบ้างนะคะ คือปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ แต่ถามพี่เอาจริงๆแล้วพี่แนะนำไหมไม่นะคะ แต่อันเนี้ยสำหรับคนที่ไปต่อไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ต้องทำนะคะ มันก็จะมี 4 กรณีแบบนี้ค่ะ 1 คือจ่ายไหวแต่อยากประหยัดรายจ่ายที่เป็นดอกเบี้ยลง เปลี่ยนจากดอกเบี้ยสูงเป็นดอกเบี้ยต่ำหรือการรีไฟแนนซ์นะคะ ก็คือจะย้ายจากสินเชื่อนี้ไปอีกสินเชื่อหนึ่งนะคะ ที่มีเงื่อนไขดีกว่า แต่ทุกอย่างมันก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ ว่าเข้าเงื่อนไขไหมนะคะ อย่างที่ 2 จ่ายได้ไม่เต็มจำนวนที่ถูกเรียกเก็บ ไม่สามารถจ่ายตามระยะสัญญาได้เนี่ย อันนี้นะคะอาจจะเป็นแบบว่าขอลดดอกเบี้ยประมาณสัก 3 เดือน 6 เดือนได้ไหม หรือว่าขอพักชำระเงินต้นประมาณ 3-12 เดือนได้ไหม หรือว่าขอลดอัตราผ่อนและขยายระยะเวลาได้ไหมนะคะ มันก็มีหลากหลายการต่อรองนะคะ 3 คือถ้าเรามีเงินก้อนนะคะ แต่ไม่พอปิดหนี้ทั้งหมดจะทำยังไง นี่เรียกว่า haircut ค่ะ ก็คือว่าขอเจรจาลดหนี้นะคะ เอาเงินก้อนตรงเนี้ยไปจ่าย สมมุติว่าหนี้อยู่120,000เราขอจ่ายสัก100,000ได้ไหม เพราะว่าเรามีเงินอยู่100,000นะคะ เรียกว่า haircut ตัดจบไปเลยนะคะ อย่างที่ 4 คือจ่ายไม่ไหวเลยจะทำยังไงนะคะพักชำระต้นและดอกไปเลยนะคะ ขอสักช่วงระยะเวลาหนึ่งขอให้เราฟื้นตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นกลับไปชำระหนี้ที่คงค้างทุกอย่างสามารถต่อรองได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้แบบว่าเราหนี หรือว่าเราไม่เผชิญหน้ากับปัญหานี้ แล้วเราเลี่ยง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 จนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีคืออ้าวขึ้นศาลมีหมายเรียก อันนี้คือจะรุนแรงมากๆนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ เข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้ค่ะ ไม่ลดก็ยืดระยะเวลานะคะ สู้ๆค่ะทุกคน ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะจ๊ะ